จะได้มะละกอนะฮะมาวางขายนะครับ แม่ค้านะฮะแม่ดากกอกมีวิธีการทำอย่างไรอ่ะมาดูใกล้ๆชัดๆเลยนะนี่คือเก็บมาจากบ้านนะครับ
เก็บมาจากบ้านค่ะ
เก็บมาจากบ้านใส่ตะกร้านี้มานะฮะ
ค่ะ ต้องทนุถนอมหน่อยนะคะ
ใส่ตะกร้ามาอย่างดีแล้วเอามาล้างนะครับ
ต้องอาบน้ำแต่งตัวค่ะ
อาบน้ำแต่งตัวให้สวยงามนะครับแล้วก็ถึงมาขึ้น
ค่ะ
นี่ขึ้นแผงนะฮะไม่ใช่ว่าเก็บมาอยู่ๆก็มาวางเลยนะไม่ใช่นะครับ ต้องล้างให้สะอาดให้สวยงามเอี่ยมอ่องอรไทยนะจับน้องแต่งตัว
เว
<laughs>
ลานำไปไหว้ก็จะได้สะอาดหมดจดไง
ถูกต้องเลยนะโอ้โห
ค่ะ
มะละกอลูกงามๆนะครับ ปาดงามแท้นะฮะ
งามเด้อมะละกอปลูกธรรมชาตินะคะ โดยที่ไม่
เอามาจากไหนอ่ะปลูกที่ไหนครับ
ปลูกที่บ้านค่ะ
ปลูกที่บ้านแม่ดาเองเลยนะครับ
ค่ะ
จะไปทำกับข้าวหนูหนู
ลูกใหญ่มากนะฮะมีตาชั่งไหมเดี๋ยวไปชั่งดูนะฮะลูกนี้กี่โลนะครับนี่ลูกนี้นะฮะกี่โลนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ
โอ้โหมะละกอ
แม่ดาก็ไลฟ์อยู่นะฮะพี่เสือก็เดินตัดกล้องเฉยเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวไปชั่งดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะ
ประมาณ2 กิโล
กิโลเดียว
2 เป๊ะ
เห็นไหมฉันกะไม่ผิด
โอ้ยายจะ โอ
2 กิ
้
ฉันขายของมาก่อน
โลเป๊ะ
เหรอยายฉันรู้เหรอ
ฉันรู้
อ๋อ
รู้เลยนะว่ากี่กิโล
ค่ะ2 กิโล
น้ำหนัก2กิโลเป๊ะเลยนะครับ
โอ้สุดยอดจริงๆ
2กิโลพอดีเป๊ะเลยนะฮะ ถ้าซื้อในห้างกิโลละ 30
2 กิโลเป๊ะเลย
ยายสมองบอกว่า 2 โล
หรือว่ายายสมองมาแอบช่างแล้ว
มา
ถ้าไปอยู่ในห้างนะโลละ30นะฮะลูกนี้ก็เท่ากับ2กิโล60เลยนะครับ
ฉันเดินมาเดี๋ยวนี้
อันเตี้ยๆสั้นๆนี้นะคะ จะลูกละ10 บาทนะคะเตี้ยๆ
ฮะ
อันนี้คือขายเป็นลูกไม่ได้ชั่งกิโลขายนะครับ
สั้นๆ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เอาสักกิโลไปโลเท่าไหร่
อันนี้ลูกละ10 บาท
จ้า10 บาท
แล้วฝั่งกองนี้ล่ะ
20ค่ะ
ไม่ได้แล้วอันนี้โลเท่าไหร่
กองนี้ 20 นะฮะ
ค่ะ
อันนี้โลเป็นโล
ขายเป็นลูกค่ะลูกละ20 บาท
ขายเป็นลูกขายเป็นลูกนะฮะ
ลูกเท่าไหร่นะ
ลูกป้อมป้อม10
ลูกละ
20
บาท
20 บาท
ค่ะ
โล20
ลูกเรียวๆนะฮะ 20
อันนี้ถ้าใครจะเอาไปตำแถมค่ะเอาไปตำได้เลยนะคะ
แถม ซื้อ1 แถม1
อันนี้จะ10 บาทนะคะ
อันนี้มันสุกคาต้นใช่ไหม
แยกกองแยกกองแม่ดาแยกกองใครสนใจเหมานะครับเผื่อท่านใดสนใจ
สุกคาต้นเห
นี่
เหมาช่วยแม่ดานะครับเผื่อท่านใดสนใจเหมาช่วยแม่ดานะครับ
รอ ลูกละ20 บาทนะคะ
ฝั่งนี้20นะฮะฝั่งนี้10บาทนะฮะ
มีหมักกระบอกด้วยนะ
กินไหม กินไหม
กระบอก
ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมไลฟ์สดนะฮะใครที่มาไม่ทันก็ไปดูคลิปนะครับ
ถ้าไปกินแล้วกินไม่หมดนะคะ
สุกคาต้นเลยนะครับนี่ครับ
บรรยากาศที่น้องใบบุญออกเดินทางก็ไปดูในคลิปได้นะอัพคลิปออกไปแล้วนะครับผมนะ
มะละกอ มะละกอสุกคาต้น
หวานนะคะมะละกอปลูกธรรมชาติ
ขายถูกมากนะฮะโอ้
10บาทค่ะ
อันนี้มันสุกคาต้น
ถูกจริงๆเนาะนะฮะถูกมากเลยนะครับ
10 ค่าต้นค่ะ
สุกขาต้นนะนี่อาจารย์สมรยกไหวไหม
มันจะ สุกคาต้นมันจะ มันนิ่มไหม2 กิโลนะนี่
ใน2กิโลนะฮะ
เนี่ย2 กิโลอยู่แล้วเนี่ย
นี่20บาทนะฮะ ถ้าไปอยู่ในพารากอนนะฮะโลละ30-40เลยนะครับนี่นะครับ
อันนี้ไม่เอานะคะ
นี่คือ ลูกละ20 เท่านั้นนะฮะ
แม่ดาเอาลูกนี้
โอ้ลูกนี้ยิ่งใหญ่นะ
นี่จะเอาลูกนี้ เพราะว่ามันยังไม่มันไม่ได้สุกคาต้น
จ้าได้เลยค่ะ
มันจะเก็บไว้หน่อย
โอ้ปากกระบอก
ถ้าสุกคาต้นมันจะไม่อร่อย
สวัสดีนะคะหนึ่งท่านนะคะมากระบอกค่ะ
ไม่ต้องให้ดูก่อน
สนใจมากระบอกบ่คะ
ลูกนี้ยิ่งใหญ่นะฮะยิ่งโตนะครับลูกนี้ยายสมรซื้อนะจองแล้วนะซื้อแล้วนะ20 บาทนะฮะ
พี่สมร
ตังครบไหมนี่
อุดหนุนก่อนใครๆเลยนะคะมันเฮงๆได้ค่ะ
แม่ดา ขาด 1 บาท ขาดบาทหนึ่งทำไงอ่ะ เดี๋ยวแก้ไว้
ได้ค่ะได้ค่ะ
ยายสมร
ขาด
มี19 บาทนะครับ ยายสมรมีเงินอยู่19 บาทนะฮะณตอนนี้
ถือว่าเฮงเฮงปังปังเรียกสวยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
เลขสวยเลขมงคลนะฮะ แม่ดาเปิดบิลแล้วนะโดยยายสมรซื้อนะฮะเปิดบิลเช้านี้แล้วนะฮะ
ค่ะ เฮงเฮงเฮงปังปังปังนะคะหมดหมดหมดนะ
19 บาทนะ 19 บาทนะเฮงๆปังๆนะฮะ
เลขสวยค่ะเลขสวย
เลขสวยเลขสวย
มันควักมามันหมดแล้ว
จ้าจ้าจ้า
มีอยู่ 19 บาทนะก็จ่ายแค่19 บาทได้นะครับ
ไม่เอาค่ะ สุขาต้นมัน
มาแซ่บค่ะ
แบบนี้อร่อย
ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
ถุงไม่มีค่ะเดี๋ยวไปส่ง
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
แบบนี้จะวางไว้สักวันหนึ่งสองวันอย่างเงี้ยค่ะ
เออวันหนึ่งเราจะกินแบบแข็งๆก็ได้
19 บาทอะเลขมงคลพอดีเลยครับผมนะ
มงคลพอดีเลยนะคะ
<laughs> เลขเหมือนราคาในห้างไงในห้างเขาจะตั้งราคาเลขอย่างนี้
ลงท้ายด้วย 9ไง 19 39 49เงี้ย 59
19 29เนาะนะฮะ 19 บาท ยายสมรประเดิมให้กับแม่ดาแล้วนะฮะ19 บาทนะฮะมะละกอลูกแรกนะฮะ
ต้องขอบพระคุณพี่สมรมากๆเลย
ในเช้าวันนี้นะครับผมในเช้าวันนี้นะฮะขายได้แล้วนะบินแรกนะฮะ
ประเดิม
19 บาท
เปิดบินแล้วเปิดบินแล้ว19 บาทครับผมนะฮะ
เปิดเยอะเหลือเกิน เมดาจะกินหมดไหมไป 19 บาท
เลขสวยค่ะเลขสวย
เลขสวยเลขสวยนะฮะท่านใดต้องการที่จะช่วยแม่ดานะฮะอุดหนุนนะฮะมะละกอนะครับผมนะฮะ
ไหนล่ะมะละกอหนู
มี10 บาทกับ20 บาทนะฮะมีราคา10 บาทกับ20 บาทนะฮะ
ไหนถุง
ถ้ามี10 บาทก็เอา10 บาทไปเนาะ
มี10 บาทก็10 บาทไปนะฮะ
ไหนล่ะถุงไม่ได้
จ้า
รับโอนนะฮะรับโอนนะครับ <laughs> ไม่มีเงินสดก็รับโอนนะครับผมนะฮะ ต้องติดป้ายไว้เนาะเดี๋ยว
นี่กระบอกนะคะกระบอกก็มีนะคะ
นะเดี๋ยวพี่เสือจะเขียนป้ายให้แม่ดานะครับผมนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปหากระดาษหาปากกามาเขียนให้นะฮะ
นี่กระบอกนะคะ มีกระบอกแล้วด้วยนี่แต่ยังไม่ได้ผ่ากระบอกเก็บมาใหม่นะคะนี่
สวัสดีทุกท่านนะครับนะขอบคุณ
กระบอกห่อใหม่ค่ะกระบอกห่อใหม่นะ
กระบอก
นะครับ
คะ
มาใหม่ นะคะใครอยาก
love love ซื้อ3 ลูกอ้าว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคนะฮะ love love นะฮะ love love ซื้อ 3ลูกนะครับ
แล้วจะให้เอาไปให้ใครคะสามลูกเนี่ยให้ใครคะ
ให้ใครบ้างหรือว่าให้แบ่งกันกินทุกคนนะฮะหรือว่าระบุใครยังไง love love นะฮะขอบคุณนะครับ love love นะฮะช่วยอุดหนุนแม่ดานะครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีคุณนุ่นครับ Good morning ครับผมนะฮะ
สวัสดีนะคะทั้งหกท่านนะคะนี่
นี่นะฮะ love love นะฮะจะซื้อ 3 ลูกนะฮะ
โอ้ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโกไลท์นะคะ
ขอบพระคุณคุณเลิฟเลิฟมากนะคะที่สนับสนุนสินค้าของแม่ดาค่ะ
3 ลูกก็ 60 บาท
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะ
เอา5 ลูก 100
อยู่ กับ
love love ก็ทักไลน์พี่เสือมาก็ได้นะครับไลน์พี่
ป้าดานะคะ
ค่ะ
เสือนะฮะ0615158545นะครับไลน์ใหม่นะครับ
วันนี้ป้าดามีกล้วยนะคะ แล้วก็มะละกอขายนะคะ
เดี๋ยวจะให้วันนั้นไปไหว้ปู่ก็ได้นะคะจะไปไหว้ให้นะ
0615158545นะครับไลน์ของพี่เสือนะครับ0615158545นะทักไลน์มาได้เลยนะฮะ
ก็มีมะละกอสุกด้วยมะละกอสวย
ไลน์นี้ใช้ในการสั่งซื้อนะฮะสินค้าทุกชนิดนะฮะที่ขายอยู่ณ บริเวณตลาดน้อยลุงพลแล้วก็สินค้าที่ลุงพลเป็นพรีเซนเตอร์รวมถึง TP Skin นะฮะ
โอ้ลูกสุกน่ากินมากเลย
สั่งผ่านไลน์พี่เสือได้เลยนะครับผมนะฮะ
สุกแล้วพร้อมกินได้เลย
0615158545 นะครับผม
เอาไปเลยสุกแล้วนี่
ไม่ว่าจะเป็นชามานิพีท
กล้วยก็สวย
ลูทินแซดบายมั่งมีนะครับกาแฟรีอาผลิตภัณฑ์รีอาลดน้ำหนักกาแฟกกอกนะน้ำสมุนไพรเสือพาไปนะฮะหรือว่า
หมดนี่ประมาณ 20 กว่าหวีมั้ง
อะไรนะหวีละ 20 บาทใช่ไหมแม่ดา
ช่วยอุดหนุนสินค้าเกษตรนะของชาวบ้านนะฮะ
ค่ะเพราะว่า
ซื้อเห็ดซื้อหน่อไม้ซื้อมะละกอซื้อกล้วยนะครับซื้อฟักทองนะฮะ
หวีละ20 บาททุกหวี
อ๋อหวีละ 20 บาท
เราก็ปลูกไว้เหลือจากกินแล้วก็ทำบุญก็ขาย
ติดต่อผ่านไลน์พี่เสือได้เลยนะครับ
ค่ะ
บ้าง
พรุ่งนี้นะคะจะมีงานบุญที่วัดนะคะ
0615158545 นะ
สามารถ
จ้า
พรุ่งนี้เราไปทำบุญ
มันยังไม่สุกเนาะแม่ ถ้า
มะละกอ
พรุ่งนี้
สุกแม่เอา
ก็ลูกละ
ก็สุกค่ะ
ไปห่อได้
20 บาทนะลูกใหญ่ๆ
พรุ่งนี้ก็สุก
อีกใช่ไหมแม่
โตๆเลยนะครับ
มะละกอสุกไว
ดา
ผมนะ
มาก
อ๋อมาแต่ว่ามะละกอ
แม่ดางาน
นะ
สุกแล้วนะคะ
กล้วย 3หวีว่าให้ด้วยโอเคครับ
ยาย
โอเคค่ะ
love love นะฮะ
ใช่ไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้
love love ซื้อกล้วยเพิ่มแล้วนะอีก3หวีนะครับผมเดี๋ยวเอาไปไหว้ให้เลยนะฮะ
แม่ดาเอาชะอมมาจากไหนนี่
คะ
ใส่เยอะๆคนมันเยอะเหมือน
แม่ดาเอา
มาจากบ้านจ้ะมากินด้วยกันนี่แหละตำส้มตำกินแล้วก็มีผัก
กันนะใช่ไหม
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
วันนี้ก็พัฒนา
ขอบคุณทุกการสนับสนุนแล้วก็ช่วย
เจียว
support นะฮะ
ไข่เจียวใส่ชะอม จะอร่อยมาก
พัฒนาวัดบ้านและก็วัด
ก็จะเก็บขยะด้วยค่ะ
ดง
มะละกอลูกโตๆนะฮะ เหลืองผ่องนะฮะ
จริงๆมะละกอน่ากินมากๆนะคะเพราะว่า
มาจากต้นเลยนะครับเก็บจากต้นแม่ดานะครับ
ลูกใหญ่แล้วก็สีสวยนะคะ
เป็นมะละกอออร์แกนิก ปลอดสารนั่นเองเลยนะฮะ
ปลอดสารค่ะคือป
ปลอดสาร 1,000,000% นะครับ
ลูกธรรมชาติ
มันจะ
ปลูกให้โตตามธรรมชาติ
เนื้อมันจะยังไม่เละนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งจะสุกนะมันจะกินง่ายหน่อย
ครับ ครับ
มะละกอสามลูกเนาะ
คุณเลิฟเลิฟ3 ลูกนะครับผมนะฮะ
เอาสวยๆเอาสุกไหมคะเอาสุกไหม
เอาสุกเลย
เอาสุกไหม
เอาสุกเอาสุกนะฮะน่าจะต้องเดี๋ยวแบ่งกันรับประทานเลยเนาะนะฮะ
เอาสุกก็แบบนี้เลยเนาะ
โอ้เลือกลูกใหญ่ๆให้ด้วย
นี่จะเอาลูกใหญ่ๆนี่บ่ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ
พี่เสือจะเอาไปตำหรือยังไงคะนี่
แล้วก็
FC ซื้อ
ให้ไหว้ใช่ไหมครับให้ไหว้ก่อนเนาะโอเคนะฮะให้ไหว้นะครับผม
ก่อน
FC ให้ไหว้
ค่อยรับประทาน
ได้ครับผมได้ครับผมนะฮะ
ไหว้
กล้วยสามหวีเนาะ
ไหว้แล้วก็ใคร
โอ้พอดีเลยนะแม่ดาล้างมาอย่างสวยงามเลยนะครับ
ล้างสะอาดหมดจดค่ะ
ล้างสะอาดเลยนะฮะ
ท่านใดอยาก
โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอา
สามหวีไปไหว้ให้
นะผลไม้นะไปไหว้ให้กับ FC นะคุณเลิฟๆนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเสสังนะฮะมารับประทานกันต่อไปนะตามขั้นตอนนะ
กล้วยนะคะกล้วย
917 91
กล้วย
สาม
นะคะ หรือว่าถ้ามีเบอร์ป้าดาโดยตรงนะคะอยากจะอุดหนุนนะ
กล้วยกล้วยกล้วยนะกล้วยกล้วยก็หวีละ 20 บาทนะคะกล้วย
กล้วยก็หวีละ
คะก็
นี่ก็คือ
20
โทรหาป้าดา
FC ที่น่ารักเนาะนะฮะที่คอยให้การสนับสนุนนะให้การช่วยเหลือ
อันนี้เอากล้วยด้วยเหรอแม่ดา
จ้า
นะฮะ
กล้วยด้วยใช่ไหม
เห็นบอกว่ากล้วยด้วยเนาะเสือ
มะละสุกนะอร่อยมากนะคะ
ครับผมนะฮะยูทูบเบอร์ช่องเล็กๆที่ยังไม่มีรายได้นะให้มีรายได้จากการขายสินค้า
120 บาท
เกษตรนะฮะที่มีอยู่ที่พื้นถิ่นนะฮะ
โอเค 120 บาทนะคะ